มาติดตามข่าวกันต่อนะครับนอกจากเหตุใหญ่นะฮะเพราะว่า6ศพคาโรงแรมหรูในกรุงเทพเดี๋ยวเรามีให้คุณผู้ชมได้ติดตามความคืบหน้ากันต่อมีอีกเหตุใหญ่เหตุหนึ่งที่จังหวัดกระบี่ครับเพราะว่าถือว่าเป็นเหตุอุกอาจจริงๆคนร้ายเนี่ยกระหน่ำยิงสมาชิกอบต.8
ค่ะ
นัดจนเสียชีวิตคาร้านข้าวต่อหน้าต่อตาคนอื่นๆเลยนะครับคาดว่าขัดแย้งเรื่องของปมที่ดินสวนปาล์มที่หมดสัมปทานแต่คุณผู้ชมฮะมันมีวงจรปิดให้เห็นจังหวะและก็นาทีชีวิตนะครับ
เอายิงมานี่ไปรอเนี่ยเดี๋ยวมัน เดี๋ยวว่ายิงแล้ว มีความเพียง จริงมาก
ของคนอื่นเขาบอก11นัด โอ้โหคุณผู้ชมฮะได้ยินเสียงไหมฮะปั้ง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 เป็นการรัวปืนนะฮะแล้วก็ภาพในกล้องวงจรปิดนะครับก็จะไม่ได้เกิดเหตุการณ์กับคนที่ทั้งนั่งแล้วก็ยืนตรงนี้นะ
ค่ะแต่มันมีเสียง
แต่มันมีเสียงปืนและเสียงปืนนั่นแหละฮะปลิดชีวิตของนายประทีปจันคงอายุ52ปีสมาชิกอบต.คีรีวงศ์นะครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยหันซ้ายหันขวาดูซิว่าเสียงปืนเนี่ยมันมาจากไหนนะครับหลังเสียงปืนเนี่ยสิ้นเสียงลงปรากฏเห็นรถเก๋งสีขาวซึ่งเป็นรถของคนร้ายเมื่อกี้ขับอย่างรวดเร็วเนี่ยฮะผ่านกล้องวงจรปิดไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับคือเมื่อวานฮะเวลา
ค่ะ
11:28 น.ที่ร้านขายอาหารตามสั่งในตำบลคีรีวงศ์อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับนี่วงจรปิดมุมหนึ่งแล้วนะฮะส่วนวงจรปิดอีกตัวฮะที่ร้านขายของชำก็ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับจับภาพของคนร้ายเป็นชายนะฮะอายุประมาณ 45-50 ปีนะครับสูงประมาณไม่เกิน180 เซนสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีกรมท่าเข้ามาซื้อเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็เดินมาจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์แล้วก็เดินออกไปเพื่อไปที่ร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ติดกันชายคนนี้ไปก่อเหตุยิงนะฮะนายประทีปจันคง ตำรวจเนี่ยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบศพของนายประทีปถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังเกือบ10 แผลจึงส่งศพไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ ผู้ชมฮะแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์นะฮะบอกว่าผู้ตายแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนมาประชุมที่อบต.คีรีวงศ์หลังจากนั้นขับรถมาสั่งข้าวผัดที่ร้านอาหารตามสั่งตรงนี้ ส่วนคนก่อเหตุนะครับขับรถเก๋งสีขาวแล้วมาจอดหน้าร้านขายของชำซึ่งอยู่ใกล้กับร้านอาหารแล้วก็เดินเข้ามาซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง หลังจากนั้นนะฮะคนร้ายเนี่ยทำทีเดินไปสั่งอาหารพอเดินไปใกล้ผู้ตายคนร้ายชักปืนยิงใส่ แต่กระสุนเนี่ยไม่ถูกจุดสำคัญ ทีนี้ผู้ตายสามารถวิ่งหนีได้คุณ
ค่ะ
ตอนนั้นผู้ตายลุกจากโต๊ะตรงนี้นะฮะแล้วก็วิ่งหนีได้นะครับปรากฏว่าตัวคนร้ายเนี่ยนะฮะ ยังกระหน่ำชักปืนยิงใส่อีกประมาณ5นัดจนผู้ตายเนี่ยล้มลงแล้วก็กลับไปเอาปืนอีกกระบอกในรถเก๋งกลับไปยิงซ้ำหลายนัดนะครับ
เขามากินข้าวค่ะบอกก็จะประชุมอบต
เขาสั่งเมนูอะไรไป
ข้าวผัดรวมค่ะก็เดินไปเหมือนปกติลูกค้าตัวไปนะซึ่งพอตามบัวหน้าที่เมกาว่า พี่เอาจะรับไรมากนึงเขาก็สนุกซึ่งเขาก็เดินหันหลังกลับเลยก็กลับอีกทีก็ยิงเลย
อันนี้เป็นแม่ค้านะครับส่วนเพื่อนของผู้ตายเนี่ยซึ่งจริงก็นั่งอยู่กินข้าวด้วยกันเลยนะ
ค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมานั่งกินข้าวอยู่ในร้านเนี่ยแหละครับคนร้ายเป็นชายเดินเข้ามาอยู่ๆก็ชักอาวุธปืนยิงใส่ผู้ตายทันทีซึ่งผู้ตายเนี่ยกระโดดหลบทันแล้วก็วิ่งหนีไปข้างร้านแต่คนร้ายตามไปยิงใส่6นัดจนล้มคว่ำเลยนะฮะจากนั้นคนร้ายนะฮะยังไม่หนำใจนะฮะวิ่งกลับไปที่รถเก๋งสีขาวเอาปืนอีกกระบอกกลับมายิงซ้ำอีก5นัดคุณนี่มันรวมเท่าไหร่แล้วฮะ11นัดก่อนจะเดินกลับไปขึ้นรถที่มีชายอีกคนเป็นคนขับแล้วพากันหลบหนีไปนะครับคุณผู้ชมฮะทางตำรวจเปิดเผยว่าคดีนี้มือปืนก่อเหตุอุกอาจมากในที่ชุมชนนะครับโดยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดก็คนร้ายเป็นชายวัยสูงอายุนะฮะเดินลงมาจากรถเก๋งสีขาวมาซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง1ขวดแล้วก็เดินตรงไปที่ร้านขายอาหารตามสั่งแล้วก็กระหน่ำยิงผู้ตายทันทีนะครับโดยผู้ตายเนี่ยเป็นแกนนำชาวบ้านซึ่งเคยเข้าไปยึดพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันของเอกชนที่หมดอายุสัมปทานในพื้นที่หมู่ 9 หมู่ 10 ตำบลปลายพญาอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกับกลุ่มบุคคลหลายกลุ่มเรื่องของผลประโยชน์การเก็บเกี่ยวผลปาล์มน้ำมันจนนำไปสู่การเกิดเหตุรุนแรงใช้อาวุธปืนข่มขู่กันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะผู้ตายเนี่ยเป็นผู้นำกลุ่มชาวบ้านไปขับไล่ปลัดอำเภอปลายพญาให้ย้ายออกจากพื้นที่โดยอ้างว่าปลัดเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังกลุ่มบุคคลที่เข้าไปข่มขู่เรียกเก็บเงินค่าเก็บเกี่ยวผลปาล์มน้ำมันจากชาวบ้านถึงตันละ5บาทนะครับนอกจากนี้ตรวจสอบเพราะว่าเมื่อ 5-6 เดือนที่ผ่านมาก็ยังมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับน้องชายผู้กว้างขวางคนหนึ่งในพื้นที่ภาคใต้มีชื่อย่อว่าสอเสือนะครับถึงขั้นแย่งอาวุธปืนกันทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละฮะทางด้านของตำรวจเนี่ยก็จะได้ตรวจสอบประวัติทั้งหมดว่ามีความขัดแย้งกับใครบ้างนะครับล่าสุดผู้กำกับการสภ.ปลายพญานะฮะเปิดเผยว่าเตรียมขอศาลออกหมายจับผู้ต้องสงสัย1คนที่ทำหน้าที่เป็นมือปืนเป็นคนพื้นที่สุราษฎร์ธานีนะครับส่วนในรถเนี่ยมีกี่คนเนี่ยตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่แน่นอนว่ามีคนขับพาหลบหนีด้วยนะฮะก็มีการตรวจกล้องวงจรปิดเส้นทางการหลบหนีเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ